แม่คำไม่เคยคิดว่าชีวิตในบั้นปลายจะต้องมานั่งนับลมหายใจตัวเองอยู่กลางความว่างเปล่าเช่นนี้หลังจากสามีเสียไปหลายปีบ้านไม้เก่าท้ายหมู่บ้านคือทุกอย่างที่เธอมีที่นั่นมีรอยตอกตะปูจากวันที่ช่วยกันสร้างมีคราบเขม่าจากเตาฟืนที่เคยหุงข้าวให้ลูกกินทุกเช้าทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยความทรงจำแม้หลังคาจะรั่วพื้นจะผุแต่แม่คำก็ไม่เคยบ่นเพราะบ้านหลังนั่นคือชีวิตของเธอ กระทั่งคืนหนึ่งพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ปราณีลมแรงจนต้นกล้วยหักโค่นเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหลังคาบ้านไม้เก่าถูกยกปลิวฝนสาดเข้ามาทุกทิศน้ำท่วมพื้นจนแม่คำต้องยืนกอดเสาไม้สั่นเทาเช้าวันถัดมาบ้านที่เคยพออาศัยได้กลับกลายเป็นซากพังไม่มีที่ให้ซ่อมไม่มีแรงให้สร้างใหม่แม่คำยืนมองบ้านที่ล้มลงราวกับหัวใจของตนถูกดึงออกไปทั้งดวง เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปหาลูกชายคนเดียวสมชายคือความหวังสุดท้ายแม่คำเดินทางไปบ้านลูกด้วยถุงผ้าเก่าๆใบเดียวในใจเต็มไปด้วยความเกรงใจมากกว่าความคาดหวังบ้านของสมชายเป็นบ้านปูนสองชั้นหลังใหญ่สะอาด และดูอบอุ่นจากภายนอกเสียงหัวใจแม่คำเต้นแรงเมื่อก้าวขึ้นบันไดเธอไม่รู้ว่าการก้าวเข้ามาครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล สมชายเปิดประตูด้วยสีหน้าตกใจเมื่อเห็นแม่ยืนอยู่ตรงหน้าเขารีบพาแม่เข้าบ้านโดยไม่พูดอะไรมากออนภรรยาของเขามองภาพนั้นด้วยสายตานิ่งเฉยก่อนจะฝืนยิ้มบางๆต้อนรับอย่างเสียไม่ได้แม่คำยกมือไหว้ลูกสะใภ้ด้วยความนอบน้อมรู้สึกเหมือนตนเป็นแขกแปลกหน้าไม่ใช่แม่ของเจ้าของบ้าน คืนแรกแม่คำนอนไม่หลับเธอได้ยินเสียงนาฬิกาเดินเสียงแอร์เสียงบ้านที่ไม่คุ้นเคยเธอคิดถึงบ้านไม้เก่าคิดถึงกลิ่นดินกลิ่นฝนแม้ที่นอนจะนุ่มกว่าแต่หัวใจกลับหนักอึ้งแม่คำบอกตัวเองว่าจะอยู่ให้เงียบที่สุดจะไม่เป็นภาระจะไม่สร้างปัญหา วันต่อมาแม่คำพยายามช่วยงานเล็กๆน้อยๆกวาดบ้านล้างจานพับผ้าแม้มือจะสั่นแม้หลังจะงอเธอไม่อยากให้ใครมองว่าเธอไร้ค่าแต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับถูกจับตามองออนเริ่มแสดงสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเห็นแม่คำใช้ห้องน้ำบ่อยใช้น้ำมากหรือทำของหล่นแตกโดยไม่ตั้งใจ แม่คำเริ่มรู้สึกว่าพื้นที่ในบ้านนี้ค่อยๆหดแคบลงเธอถูกจัดให้นอนในห้องเก็บของไม่มีหน้าต่างมีเพียงพัดลมเก่าๆเธอไม่เคยโต้เถียงไม่เคยบ่นกับลูกชายเพราะไม่อยากให้สมชายลำบากใจเธอเลือกเก็บทุกอย่างไว้ในใจ และยิ้มทุกครั้งที่ลูกถามว่าอยู่ได้ไหม ทุกคืนแม่คำจะนั่งมองรูปถ่ายเก่าๆของสมชายตอนเด็กภาพวันที่เธออุ้มลูกลุยฝนไปหาหมอภาพวันที่เธออดข้าวเพื่อให้ลูกได้เรียนเธอไม่เคยคิดว่าความรักเหล่านั้นจะต้องถูกชั่งน้ำหนักกับความสะดวกสบายของใครบางคน แม้จะอยู่ใต้หลังคาเดียวกันแต่แม่คำกลับรู้สึกเหมือนคนไร้บ้านมากกว่าที่เคยเป็นเธอเริ่มเข้าใจว่าการสูญเสียที่อยู่อาศัยไม่ได้หมายถึงการไม่มีบ้านให้ซุกหัวนอนเท่านั้นแต่คือการไม่มีที่ยืนในหัวใจของคนที่เธอรักที่สุดตั้งแต่แม่คำย้ายเข้ามาอยู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยความอึดอัดที่มองไม่เห็นสมชายรู้สึกถึงแรงกดดันนั้นทุกวันแต่เขาเลือกจะหลบเลี่ยงมากกว่าที่จะเผชิญหน้าออนเริ่มเปลี่ยนไปจากคนที่เคยพูดจาดีกลายเป็นคนที่ถอนหายใจแรงทุกครั้งที่เห็นแม่คำเดินผ่านสายตาที่มองมาไม่ใช่สายตาของคนในครอบครัวหากเป็นสายตาของคนที่กำลังคำนวณว่าใครคือภาระคำพูดกระทบกระเทียบเริ่มดังขึ้นทีละน้อยจากการบ่นเรื่องค่าน้ำค่าไฟไปจนถึงการตำหนิว่าแม่คำทำบ้านสกปรกทำของหายทำให้บ้านไม่เป็นระเบียบแม่คำได้แต่ก้มหน้าเธอขอโทษทุกครั้งแม้บาง เรื่องจะไม่ใช่ความผิดของเธอเลยสมชายได้ยินทุกคำแต่เขากลับเลือกความเงียบเพราะกลัวการทะเลาะกลัวบ้านแตกกลัวเสียภรรยามากกว่ากลัวเสียแม่เมื่อเวลาผ่านไปความเงียบของสมชายกลายเป็นการยอมรับโดยปริยายอ่อน จึงยิ่งกล้าแสดงความไม่พอใจออกมาชัดเจนขึ้นเธอเริ่มกำหนดขอบเขตให้แม่คำไม่ให้เข้าครัวไม่ให้ใช้น้ำอุ่นไม่ให้เปิดทีวีเสียงดังแม้ แต่เวลานั่งกินข้าวก็ถูกจัดให้นั่งแยกมุมเงียบงันราวกับไม่มีตัวตน แม่คำเริ่มป่วยบ่อยขึ้นร่างกายที่แก่ชรารับความกดดันไม่ไหวคืนหนึ่งเธอลื่นล้มในห้องน้ำเสียงดังจนสมชายต้องรีบวิ่งมาแต่สิ่งที่ดังยิ่งกว่าเสียงร่างกระแทกพื้นคือเสียงอ่อนที่ตะโกนด้วยความโมโหว่าความซวยกำลังจะเริ่มต้นว่าหากแม่เป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบสมชายยืนอยู่ตรงนั้นใจสั่น แต่ไม่กล้าพูดอะไรเขาพยุงแม่ขึ้นมาส่งแม่ไปนั่งพักแล้วกลับไปนอนข้างภรรยาโดยไม่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกแม่คำได้แต่นั่งกุมเข่าคนเดียวในความมืดรับรู้ชัดเจนว่าลูกชายของเธอเลือกข้างแล้วแม้จะไม่พูดออกมาเช้าวันต่อมาออนเก็บเสื้อผ้าแม่คำใส่ถุงผ้าเก่าๆใบเดียววางไว้ข้างประตู เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่เย็นเฉียบว่าบ้านหลังนี้ไม่เหมาะกับคนแก่ว่าการอยู่ร่วมกันมีแต่ปัญหาว่าแม่ควรไปอยู่ที่อื่นแม่คำมองถุงผ้าใบนั้นเหมือนมองชีวิตตัวเองที่ถูกย่อให้เหลือเพียงไม่กี่ชิ้นสมชายยืนอยู่ใกล้บันไดเขามองภาพตรงหน้าเหมือนคนนอกเขาอยากพูดอยากรั้งอยากขอโทษแต่ทุกคำติดอยู่ในลำคอความกลัวทำให้เขานิ่งเงียบอีกครั้งแม่คำหันไปมองลูกชายดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าไม่ได้มีความโกรธไม่ได้มีการต่อว่ามีเพียงความเข้าใจที่เจ็บปวดที่สุดแม่คำยกมือไหว้ทั้งสองคนอย่างช้าๆเธอไม่ร้องไห้ไม่ถามเหตุผลไม่ขออยู่ต่อ เพราะเธอรู้ว่าการอยู่ต่อในที่ที่ไม่มีใครต้องการคือความทุกข์ที่หนักยิ่งกว่าเธอหยิบถุงผ้าเดินออกจากบ้านทีละก้าวประตูปิดลงเบื้องหลังอย่างเงียบงันเสียงนั้นไม่ดังแต่กลับทิ่มแทงหัวใจคนเป็นแม่ลึกยิ่งกว่าคำด่าทอใดๆค่ำคืนนั้นท้องฟ้ามืดเร็วกว่าปกติเมฆดำลอยต่ำคล้ายกดทับหมู่บ้านทั้งหมู่ให้จมอยู่ในความอึดอัดแม่คำเดินช้าๆไปตามถนนดินแดงมือหนึ่งจับถุงผ้าเก่าอีกมือหนึ่งกดแน่บอกเหมือนกลัวหัวใจจะหล่นหายทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานกว่าหลายสิบปี แต่เธอยังคงเดินต่อไปเพราะไม่รู้จะหยุดที่ไหนเมื่อถึงศาลาวัดท้ายหมู่บ้านไฟหลอดเดียวส่องแสงสลัวพระเฒ่าที่กำลังกวาดลานวัดหยุดมองหญิงชราที่เดินเข้ามาด้วยสภาพเปียกฝนท่านไม่ได้ถามอะไรเพียงชี้ให้เธอนั่งพักบนแคร่ไม้แม่คำยกมือไหว้น้ำฝนไหลผสมกับหยดน้ำตาที่เธอไม่ทันรู้ตัวว่ามันไหลออกมาแล้วฝนเริ่มตกหนักเสียงกระหน่ำใส่หลังคาสังกะสีดังไม่ขาดสายลมหนาวพัดเข้ามาจนแม่คำต้องกอดเขาแน่นเธอเอาผ้าผืนบางจากถุงมาห่ม แต่ก็ไม่อาจกันความหนาวที่แทรกซึมเข้ากระดูกได้ความเงียบในศาลาวัดทำให้เสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจนขึ้นทุกจังหวะแม่คำมองออกไปยังความมืดฝนพรำทำให้ทุกอย่างพร่าเลือนเธอคิดถึงสมชายตอนยังเล็กคิดถึงวันที่เขาป่วยหนักเธออุ้มลูกวิ่งฝ่าฝนไปโรงพยาบาลทั้งคืนคิดถึงวันที่เขาเรียนจบเธอนั่งยิ้มอยู่ท้ายห้องอย่างภูมิใจความทรงจำเหล่านั้นย้อนกลับมาเหมือนภาพซ้อนทับกับปัจจุบันที่เธอนั่งตัวสั่นอยู่เพียงลำพัง ชาวบ้านบางคนเห็นแสงไฟศาลาวัด และแวะมาดูเมื่อเห็นว่าเป็นแม่คำทุกคนต่างตกใจเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเบาๆไม่มีใครกล้าถามตรงๆแต่แววตาเต็มไปด้วยความสงสารมีคนเอาข้าวกล่องมาวางให้มีคนเอาผ้าห่มเก่ามาให้แม่คำยกมือไหว้ทุกคนขอบคุณด้วยเสียงแผ่วเบารอยยิ้มของเธอสั่นไหวราวกับจะหายไปได้ทุกเมื่อดึกแล้วฝนยังไม่หยุดตกศาลาวัดเริ่มเงียบอีกครั้งแม่คำพยายามเอนตัวลงนอนแต่ร่างกายไม่ยอมพักความปวดเมื่อยแล่นไปทั่วทุกส่วนลมหายใจเริ่มติดขัดเธอเอามือลูบอกตัวเองเบาๆเหมือนปลอบใจเด็กคนหนึ่งที่กำลังกลัวเธอหลับตาลง และภาวนาในใจขอเพียงให้คืนนี้ผ่านไปขอเพียงให้ลูกชายมีความสุขไม่ต้องมานั่งลำบากเพราะแม่แก่คนนี้สายฝนยังคงตกไม่ขาดเสียงฟ้าร้องดังเป็นระยะแม่คำรู้สึกเหมือนร่างกายเบาลงมือที่กุมผ้าเริ่มคลายเธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหลับหรือกำลังจะจากไปภาพสุดท้ายที่ลอยเข้ามาในหัวคือภาพบ้านไม้เก่าท้ายหมู่บ้านภาพลูกชายวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเสียงหัวเราะที่เคยดังชัดเจนรุ่งเช้าชาวบ้านที่มาใส่บาตรเห็นร่างแม่คำนั่งเอนพิงเสาแววตาหลับสนิทอย่างสงบแต่ไร้ลมหายใจเสียงร้องเรียกดังขึ้นอย่างตื่นตระหนกพระเฒ่ารีบเข้ามาดูก่อนจะส่ายหน้าอย่างช้าๆข่าวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วผู้คนมามุงดูด้วยหัวใจหนักอึ้งไม่มีใครพูดเสียงดังราวกับเกรงใจหญิงชราที่จากไปอย่างเงียบงันในมือของแม่คำมีผ้าห่อเก่าๆและกระดาษแผ่นหนึ่งพับไว้อย่างเรียบร้อยเป็นลายมือสั่นๆที่เขียนไว้ก่อนหน้านั้นไม่นานชาวบ้านยืนมองภาพนั้นด้วยน้ำตาคลอไม่มีใครคิดว่าศาลาวัดที่เคยเป็นเพียงที่พักชั่วคราวจะกลายเป็นที่จากไปของคนเป็นแม่ที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครเลย ข่าวการจากไปของแม่คำกระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วเช้าวันนั้นไม่มีใครทำงานตามปกติเสียงคุยกันเบาๆเต็มไปด้วยความสะเทือนใจผู้คนที่เคยเห็นแม่คำเดินช้าๆถือถุงผ้าเก่าต่างหยุดยืนด้วยหัวใจหนักอึ้งไม่มีใครคิดว่าหญิงชราที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครจะต้องจบชีวิตลงอย่างเงียบงันที่ศาลาวัดงานศพจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ศาลาวัดกลับแน่นไปด้วยชาวบ้านมากกว่าทุกครั้งที่เคยมีมาดอกไม้ขาวถูกวางเรียงรายกลิ่นธูปลอยคลุ้งผสมกับเสียงสะอื้นที่พยายามกลั้นไว้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนถือกระดาษแผ่นหนึ่งเดินขึ้นมายืนหน้าศพมือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเริ่มอ่านจดหมายที่พบในมือแม่คำเสียงนั้นสั่นเครือจนหลายคนต้องก้มหน้าเพราะน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว สมชายนั่งอยู่แถวหน้าใบหน้าซีดเผือดตั้งแต่เช้าดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืนเมื่อได้ยินคำในจดหมายหัวใจของเขาราวกับถูกบีบแน่นเขาเห็นภาพแม่ยกมือไหว้ก่อนเดินออกจากบ้านเห็นหลังงองอ ที่เขาไม่เคยเรียกให้หยุดสมชายทรุดลงกับพื้นร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครเสียงสะอื้นของเขาดังก้องไปทั้งศาลา ออนยืนอยู่ด้านหลังสีหน้าชาดวงตาเลื่อนลอยเธอได้ยินทุกคำที่อ่านออกมาแต่เหมือนเสียงเหล่านั้นทะลุผ่านตัวเธอไป โดยไม่ทันตั้งรับคำพูดที่เคยหลุดออกจากปากด้วยความหงุดหงิดภาพถุงผ้าเก่าๆหน้าประตูเสียงประตูที่ปิดลงอย่างไม่ใยดีทุกอย่างย้อนกลับมาในหัวเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าหัวใจที่เคยแข็งกระด้างเริ่มสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังงานศพผ่านไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปผู้คนเริ่มพูดถึงแม่คำกับลูกหลานของตัวเองเสียงเตือนเบาๆในวงข้าววงกาแฟว่าพ่อแม่ไม่ใช่ภาระว่าบ้านที่ใหญ่โตแค่ไหนก็ไร้ค่าหากไม่มีที่ยืนให้คนแก่บางคนพาพ่อแม่มาอยู่ด้วยบางคนโทร กลับไปหาคนที่เคยละเลยน้ำเสียงในหมู่บ้านเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดสมชายไม่กลับไปทำงานหลายวันเขานั่งอยู่ในบ้านที่เคยคิดว่าอบอุ่นแต่กลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองทุกมุมบ้านเต็มไปด้วยภาพแม่คำห้องเก็บของที่แม่เคยนอนกล่องยาที่แม่เคยวางเรียงรองเท้าคู่เก่าที่เธอทิ้งไว้ทุกอย่างกลายเป็นความทรงจำที่ทิ่มแทงใจเขาไม่หยุดเขาเริ่มเข้าใจว่าความเงียบในวันนั้นคือการผลักแม่ออกจากชีวิตของตัวเอง ออนเริ่มออกจากบ้านน้อยลงเธอรับรู้ถึงสายตาของชาวบ้านที่มองมาอย่างไม่เหมือนเดิมไม่มีคำด่าไม่มีการต่อว่าแต่ความเงียบนั้นกลับหนักหนายิ่งกว่าเธอเริ่มฝันร้ายเห็นแม่คำยืนอยู่หน้าประตูถือถุงผ้าใบเดิมมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน โดยไม่พูดอะไรเธอตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้หลายเดือนต่อมาบ้านหลังใหญ่ถูกประกาศขายสมชายยืนมองป้ายขายบ้านด้วยความรู้สึกว่างเปล่าก่อนจะเก็บของจำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้นเขาเดินไปที่ศาลาวัดในเช้าวันหนึ่งวางแผ่นไม้เล็กๆไว้ ตรงมุมเสาใต้ต้นโพที่แม่คำเคยนั่งหลบฝนตัวอักษรถูกสลักอย่างเรียบง่ายมือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะวางมันลงเขายืนอยู่ตรงนั้นนานก่อนจะยกมือไหว้ช้าๆเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มถามผู้ใหญ่ว่าแผ่นไม้นั้นคืออะไรเรื่องของแม่คำถูกเล่าต่อผ่านเสียงเบาๆแต่ชัดเจนจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งศาลาวัดที่เคยเป็นเพียงที่พักชั่วคราวกลับกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนหยุดยืน และนึกถึงความหมายของคำว่าบ้านความหมายของคำว่าลูกและความหมายของการมีที่ยืนในชีวิตของใครสักคน